สวัสดีค่ะ อัปเดตแมลงบ่อ ทดลองคัดไซส์ เช้านี้เปอร์เซ็นต์สูงแล้วนะคะ เปอร์เซ็นต์ในการ ติดปีกเริ่มสูงขึ้นละ ระยะห่างระหว่างขนาดตัว ใช้ได้อยู่เพื่อนๆ ประมาณนี้ใช้ได้เนื่องจากว่าเขาเพิ่งจะเริ่มร้อง แมลงยังอ่อนอยู่นะคะเขาจะมีเวลาในการเจริญเติบโตได้อีก ประมาณ หกเจ็ด วันนะ หกเจ็ด วันนี่น่าจะเปอร์เซ็นต์สูงแล้วล่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่เขานั่นนี่จะคร่าวๆไว้อะค่ะ นะดูประมาณนี้ ยังไม่พร้อมวางไข่นะ เนื่องจากว่าเพิ่งจะติดปีก ไข่ยังอ่อนอยู่นะคะ ให้รอให้แบบสมบูรณ์ก่อน ระยะเวลาที่รอตัวติดปีกสมบูรณ์ ตัวกั๊กทั้งหลายที่กำลังกินอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาติดปีกตามกัน คร่าวๆมีประมาณ สองถึงสาม ไซส์นะคะ ระยะห่างของวัย เล็กๆน้อยๆนิดนึง เชื่อว่าไม่สร้างปัญหานะคะ ถ้าส่วนน้อยแบบนี้ อันนี้คือบ่อที่น้านิดให้ฟักแค่วันเดียว แล้วยกรังไข่ไปไว้อีกบ่อหนึ่ง บ่อนั้นจะเป็นบ่อรวมขุย ทุกบ่อเอาไปไว้บ่อนี้บ่อเดียวนะตัดปัญหาเรื่องการคัดไล่แมลงออกจากรังไข่ลำบาก แล้วก็ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็ทำให้ขาดไซส์ เราก็เลยเลือกที่จะไปเลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันค่ะบรรยากาศของบ่อที่รวมรังไข่ นะว่าจะแตกต่างจากบ่อ ที่เราเอาไว้แค่คืนเดียวแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ สภาพบ่อรวมขุยรังไข่ นี่สภาพแบบนี้เลยเพื่อน ไซส์แบบกระโดดห่างกันมากเลยนะคะ น่ะดูสิ แบบนี้จะเจอปัญหา จะจับก็คิดหนัก จะลองไข่ก็คิดหนักนะ เนื่องจากมันจะไซส์กระโดดกันมาก แล้วมีหลายไซส์มาก แล้วเปอร์เซ็นต์ติดปีกยังน้อยมาก นะ นี่คือที่รวมรังไข่ ทุกบ่อเลยนะ ที่น้านิดลงรอบเนี้ย แล้วมาใส่ในบ่อเนี้ย เนี่ยปัญหาที่เราจะเจอคืออย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราลองนึกภาพ เราไม่เอาขุยรังไข่ออก เราแช่ไว้ในบ่อเนี่ย เราจะเจอแบบเนี้ย ทุกบ่อที่เราลงรอบๆนั้นเลยนะเพื่อน เป็นปัญหาที่ จุกจิก แล้วก็พยายามแก้กันมาตลอด อ่า อ่า ซึ่งมาดูความแตกต่างของสองบ่อเนี้ย ต่างกันแบบ อื้อหือ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ในเรื่องของคลาสไซส์ เนี่ยไว้ประมาณเนี้ยตามกันทันเพื่อนเชื่อนะนิด อยู่กับแมลงมาหลายปีเนี่ย เนี่ยไว้เนี้ยตามกันทัน ให้อยู่ประมาณเนี้ย แล้วคลาสไซส์จะสร้างปัญหาให้เราน้อยมากเลยค่ะ นะ แนวทางก็คือ ให้ เขาฟักแค่วันเดียว หลังจากนั้นให้ยกไปไว้อีกบ่อหนึ่ง หรือถ้าไม่มีบ่อแยก ไม่ได้เตรียมบ่อไว้มีบ่อเดียวเนี่ย ให้ตัดใจเลยนะคะ ยกออกไป เอาไปไว้ชายทุ่งชายป่าให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติก็ได้ แต่เราอย่าไปเสียดายแบบนั้น ให้เรานึกว่าพอเลี้ยงไปจะคะไซส์ตามภาพที่เราเห็นน่ะ แล้วมันจะสร้างปัญหา มันกวนใจ มันจุกจิก มันทำงานยากนะคะ ฉะนั้น ปูทางให้ตัวเองทำงานง่ายๆ อ่า การเสียดายบางอย่างมันไม่ได้ มันไม่ได้สร้างประโยชน์นะ ไปเสียดายเวลาดีกว่า มีตังเท่าไหร่ก็ซื้อคืนไม่ได้นะ นี่ ประมาณนี้ โอเค อัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ